ขี้มันนะครับ ขายบ่ครับขี้
ขี่มันก็ขาย
อืมครับ
ได้ปีละสี่หมื่นอยู่ขี่มัน
ขายแต่ขี้นี่บ่ครับ <laughs> โอ้ได้สี่หมื่นแล้วครับ
เออขายแต่ขี่นี่
โอ้
เขาจะเอามาเอากระสอบละสี่สิบเขาไปส่งเขาจะเอากระสอบละสี่สิบห้าใกล้ไก่
อ๋ออันพวกเราจะได้นี่ก็ละกระสอบละสี่สิบ
ครับมาเอาอยู่คอกสี่สิบไปส่งเงินสี่สิบห้า
ครับ แต่ว่ากรอกให้แมันบ่ครับ
กอกให้
อ๋อสี่สิบบาทเนาะ
ครับ
โอ้ขาย
ได้ปีละสี่หมื่นอยู่ขายขี่มันก็ได้
ขายแต่ขี้กับว่าแห้งเนาะ
เออขาย
สวัสดีครับวันนี้ผมสิพามาเบิ่งบ้านตัวอย่างนะครับเป็นเลี้ยงควายนะครับ พิกัดกับบ้านหมู่มนนะครับตำบลดอนเตยนะครับอำเภอนาทมจังหวัดนครพนมนะครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับผม
ครับ
ผมกับนายบุญอุ้มท้องแดงนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลดอนเตยอำเภอนาทมจังหวัดนครพนมครับ
ครับ อืมครับเลี้ยงมาจักโตนะครับควายนะครับ
แรกๆก็เลี้ยงอยู่เจ็ดโตตั้งปี สี่ห้า
อ๋อครับ
เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับจนฮอด ซุมื้อนี่แหละ
อืมครับ
ก็มีควายซำที่มองเห็นนี่นะครับสามสิบแปดโต
โอ้ครับ
สามสิบแปดโต
เลี้ยงคือมือป่ะครับนี่
เลี้ยงซุมื้อนะครับ
อืมครับ
มื้อใดติดประชุมก็บ่ได้ไปเลี้ยงให้แฟนเลี้ยง
ครับ
มื้อใดบ่ติดประชุมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับเลี้ยงไปเรื่อยๆใช้เวลาเจ้าของ
ครับ อืม ครับ
ให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นนะครับเลี้ยงไปซุมื้อ
อืม ครับเลี้ยงตั้งแต่จักโมงเนี่ยครับ
เลี้ยงตั้งแต่ เก้านาฬิกา
ครับ
เก้านาฬิกาไปจนฮอดห้าโมงพู้นแหล้วครับไล่ควายเข้ามาคอก
อืมครับ
ก็มีเฟืองมีหยังเก็บให้มันกินอยู่
ครับ
เขาแบบไม่ได้จับมันเลย
อืม หน้าฝนนะครับเขากับเลี้ยงแบบนี้คือกันบ่ครับ
หน้าฝนก็ ช่วงฝนก็เก็บเฟืองไว้ปีละสองพันก้อน ช่วงสามเดือนสามเดือนที่ยากแน่เพราะว่าเขาก็ดูแลมันกับเฟืองกับหญ้า ปลูกหญ้าไว้น้ำส่วนมากก็สิเก็บเฟือง เก็บเฟืองให้มันกิน ปีละสองพันก้อนพอจะพอกิน ปีละสองพันก้อน
ลูกเลยครับออกลายบ่ครับแต่ละปีนะครับ
ปีนี้ได้สิบสี่ตัวปีนี้ ลูกมัน
โอ้ครับ
ปีละได้ดอกปีละสิบกว่าตัวขายน้ำขายสุปีเห็นแล้ว
ครับ ส่วนมากนี่ขายลูกหรือว่าขาย โตใหญ่ครับ
ขายลูกมัน
โอ้ครับ
ขายลูกมัน ขายลูกกับ ตัวที่มันดีก็คัดไว้เป็นแม่พันธุ์ตัวบ่ดีก็ขายขายออกไป
มันนั่นนี่ส้นอยู่ป่ะครับ
ฮะ
เลี้ยง
มันบ่ขายส้นดอก
อ๋อบ่ค่อยส้นนะครับ
บ่ขายส้นมันเป็นควายที่มันเสื่องแล้วมันเลี้ยงเป็น
ครับ อืมครับ
นั่นหลายปีแล้วมันก็ เสื่อง
การดูแลนะครับดูแลยากอย่างครับควายนะครับ
กับบ่ดูแลยากนะมันไปเป็นกลุ่มเป็นฝูงไปเลยเห็นตัวเดียวมันก็ไปทั้งกันไปเบิด
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเลี้ยงมาแต่น้อยๆพุ่นเนาะเลี้ยงแต่มันน้อยๆมา
ครับ
เรื่อยๆก็เห็นตัวนึงก็เห็นน้ำกันเบิดไปเป็นฝูงไว้สิแหละ
ครับ
อยู่เป็นฝูงน้ำกันไปเรื่อยๆ
อืม
มาอยู่กับไปมันก็มันก็มี
ครับ
พอพันธุ์มันเห็นแต่ว่าพอพันธุ์มัน
โอ้ตัวใดครับ
นี่เดี๋ยวพอพันธุ์มัน
อ๋อมันจะมีจ่าฝูงมันป่ะครับ
เออมันมีคุ้มฝูงซื้อพอพันธุ์มันมาคุ้มฝูง
ครับ
แล้วพ่อพันธุ์มันก็
อ๋อครับตัวละเท่าไหร่นะครับพ่อพันธุ์นะครับ
ตัวนี้ซื้อมาแสนสองตัวนี้
โอ้ครับ
พ่อพันธุ์มันนี่ก็ เครื่องอยู่
โอ้ครับโอ้งามนะครับ
พ่อพันธุ์มัน ซื้อมาแสนสองตัวนี้ยังหัวกระสมมันยังไม่ได้ออกลูก
ครับ
ลูกมันกำลังจะออกเดือนมิถุนาลูกของมัน
อืม ครับ
ออกเดือนมิถุนานี่แหละซื้อมา พ่อพันธุ์มันเลย
อ๋อ
ที่เห็นนี่แหละ
เริ่มต้นราคาเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นอยู่ที่หกหมื่นกับหกหมื่นถึงแสนสองแสนก็มี
ครับ อ๋อแม่พันธุ์นะครับ
แม่พันธุ์แม่แม่ลูกนี่คือคือแม่เนี่ยเขาขายเลยนี่แสนแสนแสนสองแม่น
ครับ
ถึงกับลูกมันนี่ลูกมันลูกมันตัว
อืมครับ
นี่ลูกมันตัว
อันตัวน้อยๆนี่ลูกมันนี่ขายเท่าไหร่ครับ
เสร็จแล้วตัวนึงเห็น ตัวนี้ซ้ำนี่นี่ซ้ำนี่เขาให้สามหมื่นเลยนี่ซ้ำ
อ๋อครับ
ซ้ำนี่สามหมื่น
ครับโอ้พอดีเลี้ยงนะครับ
เออผู้ที่เรียก สามหมื่น
ครับ
มันก็มีแม่พันธุ์
อืม
ที่จำหน่ายไปก็มีแล้ว
ครับ
จำหน่ายไปปีละสิบกว่าตัวไปแล้วขาย
ครับเลี้ยงคนเดียวป่ะครับนี่
เลี้ยงกันไปน้ำกันบางมือก็ไปสองคนบางมือก็ไปคนเดียว
อ๋อ
กลุ่มอยู่มันไปเป็นฝูง
ครับ
มือติดธุระก็ให้แฟนไปเลี้ยงมือใดอันบ่ได้มีธุระก็เลี้ยงเอง
ครับหญ้านี่ไม่ได้ปลูกเลยมันบ่ครับหญ้า
ปลูกปลูกปลูกคือกันปลูกไว้กินช่วงฝนหญ้า
อ๋อ ครับ
ปลูกเจ็ดแปดไร่ปีหนึ่งกินกับเฟืองแน่เฟืองสองพันก้อนหญ้าเจ็ดไร่สุปี
ครับ ครับ
ปลูกไว้สุปีแต่มีอ่างน้ำมีหญ้ามี
อืม
คอกมีอย่างมันให้แล้วเก็บไป
ครับ มีตายมีอย่างอยู่ป่ะครับ
บ่คายตายเดี๋ยวนี้
อ๋อครับ
เพราะว่าเจ้าของก็เป็นผู้ฉีดยาเองดูแลมันเอง
ครับ
บ่คายตาย
โรคนะครับมีโรคอย่างอยู่ป่ะครับ
โรคก็มีแต่โรคปากเปื่อยคอตีบมาแล้ว
ครับ
ก็ฉีดป้องกันมันฉีดเอง
อ๋อครับ
มีประสบการณ์น้ำเรียนหมอน้ำ
<laughs>
ปากเปื่อยหั่นแหละ
ครับ
บ่บ่บ่ตายปีนี้บ่มีตัวตายจักตัว
ขี้มันนะครับขายบ่ครับขี้
ขี่มันก็ขาย
อืมครับ
ได้ปีละสี่หมื่นอยู่ขี่มัน
ขายแต่ขี้นี่วะครับ
เออขายแต่ขี่นี่
<laughs> โอ้ได้สี่หมื่นแล้วครับโอ้
เขาจะเอามาเอากระสอบละสี่สิบเขาไปส่งเขาจะเอากระสอบละสี่สิบห้าใกล้ไก่
อ๋ออันพอเราจะได้นี่ก็ละกระสอบละสี่สิบ
ครับมาเอาอยู่คอกสี่สิบไปส่งเงินสี่สิบห้า
ครับ แต่ว่ากรอกให้มันบ่ครับ
คอกให้
อ๋อสี่สิบบาทเนาะ
ครับ
โอ้ขาย
ได้ปีละสี่หมื่นอยู่ขายขี่มันก็ได้
ขายแต่ขี้กับว่าแห้งเนาะครับ
เออขายขี่มันซื้อ
แต่ละปีนี่ เฉลี่ยเขาขาย ปีละจักตัวครับ
ปีละหกตัวห้าตัวหกตัวนี่แหละ
ครับอืมปีหนึ่งนี่สิประมาณเท่าไหร่ครับ
ได้ปีหนึ่งได้อยู่ประมาณสองแสนห้า
อันที่อันเขา
ที่ขายขายสุปี
อ๋อสองแสนกว่าเนาะ
ครับ
โอ้ดีเลยนะครับ
ก็ถือว่าพออยู่ตกเดือนละสองหมื่นกว่าอยู่อย่างมันขลายโตได้ขน่อยโตก็ปี
ครับ ครับน้องมันได้ครับได้ขายอยู่ครับ
น้องมันก็มีแต่หมู่พวกมาแล้วมากินบ่ได้ขายจักเทื่อว่าแต่ว่าแต่ออกจากหมู่เขาก็มากินรถ
อ๋อครับ
นัดหมู่มากินบ่มีซื้อมีขาย
ครับ อืมแบ่งปันกันเนาะ
แบ่งกันกินอย่างเดียว
ครับโอ้
บ่ได้ขายน้องมัน
ครับ
ขายแต่ขี่มัน
ขายขี้นะครับพวกเบ้าพวกอย่างมีอยู่ครับ
มีเบ้ามันก็ ขุดไปแล้วขุดช่วงเดือนสามพุด
ครับ
เบ้ามันก็ขุดสุปี
เอาไปขายป่ะครับ
บ่หมู่เขาจะมาขอไปกินผู้เฒ่า
ครับ ได้หลายครับเบ้าแต่ละปี
เออได้หลายอยู่เด้เบ้ากันเลย มันเบิดยามมันแล้วเดี๋ยวมันออกหมดออกหมดแล้ว
อืมตั้งไปมันมีบ่มีตายเลยแมันบ่ครับ
บ่บ่ค่ายตายเพราะว่าเฮาเฮาดูแลมัน
บ่ค่อยตายเนาะอ๋อ ครับ
ดูแลมันดีถึงเวลาฉีดวัคซีนก็ต้องฉีดวัคซีนมัน
อืม ครับ
ฉีดวัคซีนฉีดยาฆ่าพยาธิ
ครับ แตกต่างกับเลี้ยงงัวอยู่บ่ครับเลี้ยงควายนะครับ
ก็ก็สำบายคือมัน มันไปนอนน้ำนอนหยังแล้วงัวพอนอนน้ำงัวไปเฮาบ่ได้ดูแลเกี่ยวหญ้าไม่กินบ่ได้ค่อยเกี่ยวหญ้าไม่กินปล่อยมันกินธรรมชาติโลด
อ๋อ ครับ
แล้วก็ปลูกไว้ก็ปล่อยมันกินธรรมชาติของมัน ก็สำบายอยู่ก็บ่ยากคือว่าเลี้ยงง่ายกว่าเลี้ยงงัวอยู่
ครับ อืมครับ
เนี่ยพอพันธุ์มันก็ได้
อืมครับ
น้ำบ่กี่ไร่ก็เบิ่งเอาพอเบิ่ง
ย่างมันมือนะครับมันมือบ่ครับนี่
ก็บ่เบิดก็เบิดมือคือเบิดมือไปเรื่อยๆมันก็มีความสุขไปนำมันพร้อมเห็นมันกินหญ้ากินหยังก็ดีใจที่มันอิ่ม
อ๋อ ครับ อืม ครับออก ออกกำลังกายไปแล้วเนาะ
ออกกำลังกายไปนำอันอยู่ซื่อๆอะไรอยู่บ่เป็นตาอยู่ตัวต้องไปย่างไปนำแต่ละมื้อ
ครับโอ้ ครับ ครับ
ก็พออยู่
โอ้ครับ เป็นอาชีพที่น่าเลี้ยงอยู่บ่ครับควายนะครับ
เอออาชีพที่น่าเลี้ยงเพราะว่ามันก็ควายไทยมันสิสูญพันธุ์ไปแล้วเนาะเราก็ต้องรักษาไว้
ครับ
ต่อไปนั่นแหละ
อืมครับ
เพราะว่ามันสิใกล้สิสูญพันธุ์แล้วเราก็ต้องเลี้ยงไว้
ครับ
อนุรักษ์ควายพันธุ์ พันธุ์ไทยไว้นี่แหละไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งต่อไปต้องไงมันบ่มีควายเบิ่งเด้อเราบ่อนุรักษ์
อืม ครับ จักปีครับถึงจะได้ลูกนะครับสมมติถ้าไปเลี้ยงตัวน้อยนะครับ
ตัวน้อยถ้ามันสมมันก็ถ้ามันเรื่องสองปีสองปีปลายมันก็สมแล้ว สมสิบเอ็ดเดือนมันก็คลอด ควายมันแค่สิบเอ็ดเดือนงัวสิบเดือนควายสิบเอ็ดเดือนมันก็คลอดแล้ว
ครับ อืมอ๋อต้องเอากระทุนไว้อัน
เออเสือกระทุนไล่กระทุนยิงไล่มันนั่นแหล้วมันตัวใดมันดื้อว่ากระทุนยิง
ไล่มันนะครับ อืม ครับกันมันเนาะ
กันมัน
อืม
กันมันไป
ครับ
ยิงไล่มันไปเรื่อยๆ
ถ้าฝนตกนี่เอาออกอยู่ครับถ้ามือฝนตก
เมื่อฝนตกแห้งอะไรก็ เอาไว้ในคอกกันแล้วให้มันกินเฟือง
ครับ
พอแล้วมันฝนเซาฝนจะค่อยเอาออกแล้วแห้งก็ไม่ได้ออกกินเฟืองไปเลย เพราะว่ามันจุเฟืองไว้หลายอยู่นะแต่ละปี
โอ้ครับ ครับโอ้
จุเฟืองไว้ให้มันกินหน้าฝนก็ไม่ได้ถึงบ่ถือว่าลำบากเรา
ครับ
ลงทุนอันอัดเฟืองไว้ให้มันแล้ว
อืมเตรียมเฟืองไว้นะครับ
เตรียมเฟืองไว้
หน้าเนี่ยไม่ได้ซื้อปุ๋ยนะครับนานะครับ
น้าเนี่ยบ่ได้ขายซื้อปุ๋ยไปได้ดอกก็มีปุ๋ยมันอยู่ แต่ว่าเขามันเป็นราคาซื้อๆบ่ได้ขายเฮ็ดนาหลายเฮ็ดแต่พอได้กิน
<laughs> หน้าเท่าไหร่ครับหน้า อ๋อ
เอาไว้
ครับ
ดูแลเลี้ยงงัวเลี้ยงควายส่วนมาก
ครับ
บ่ได้เฮ็ดแต่พอกิน
อืม
ยึดอาชีพหลักเลยก็คือเลี้ยงควายนี่แหละ
ครับ
เป็นเป็นหลัก
รวมจักปีแล้วครับที่เลี้ยงมานะครับ
จากปีสี่ห้ามันสิยี่สิบปีแล้วปีนี้ปีห้าหก
อ๋อยี่สิบปีครับเริ่มจากเจ็ดโตแม่นบ่ครับ
เริ่มจากมาเจ็ดตัวเริ่มแรกๆคือเจ็ดตัวเลี้ยงมาซื้อมา
ครับ อ๋อ ครับ
เจ็ดตัวซื้อแต่แม่แม่พันธุ์มันมากับ
ครับ
สามปีแรกนี่บ่บ่ได้ขายเด้
อ๋อให้มัน
ปีที่สี่จังได้ขาย
อ๋อให้มันได้ลูกก่อนบ่ครับ
เพราะว่า มันไม่ลูกได้ลูกมันกับทั้งบ่ได้ใหญ่เนาะปีที่สี่มาเขาก็เริ่มขายออกไปแล้วบัดนี้มันก็ขายจังไดก็มันก็
อืม
บ่เบิดขายปีละสี่ห้าตัวนี่
ครับ โอ้ <laughs> ครับ
สามปีแรกนี่บ่ได้ขายเขาต้องเลี้ยงดูแลมันซะก่อนทำบ่จากพื้นฐานมัน
ครับ อืม
สี่ปีบัดนี้ขายบัดนี้ปีที่สี่ไปขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้บ่เบิด
ครับ ครับ
มันก็จากเจ็ดตัวมันก็ได้สิบสี่ตัวไปเพิ่มไปเรื่อยๆแล้ว
โอ้ ครับ
ได้เพิ่มไปเรื่อยๆบ่ขาดดอกปีละสิบตัวช่วงนี้ได้ปีละสิบตัวสิบตัวลูกมันมันมีแม่พันธุ์อยู่มันมีแม่พันธุ์อยู่สิบสี่แม่
ลูกมัน อ๋อครับ ครับ โอ้ ครับ
ปูมันมีสี่ตัวหนึ่งปีนี่
อ๋อ
ตัวแม่สิบตัว
ครับต้น
มีตัวผู้สี่ตัว
จะเน้นแต่ตัวแม่ไว้เนาะครับ
ก็บ่มันออกมาตัวใดก็เอาแต่ว่าปีนี้ตัวแม่หลายตัวตัวแม่สิบตัว
ครับ อืม
ตัวผู้สี่ตัว
ห่อเข้าไปนำแม่นบ่ครับแต่ละมื้ออัน
เออ พ่อเขาไปกินเลี้ยงควายหมดแล้วคำมันจะได้มาเนาะ
ครับ ครับ มันก็เงียบสงบไปอย่างเนาะครับ
เออมันก็ มันก็สบายมันก็ตามบรรยากาศมันหั่นแหล้วฝนฟ้าก็ตกก็ต้องมีผ้ายางผ้าหยังเตรียมพร้อมมาแล้ว
ครับบ่ ครับ ครับ
เตรียมพร้อมทุกอย่างถือว่ามันบรรยากาศดีอยู่
ครับ ครับ
แต่วิถีชีวิตของคนเฮาชาวนานี่แหละเฮาบ่ได้เป็นลูกข้าราชการเนาะคนให้ชาวไร่ชาวนา
ครับ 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 อืม
ยึดอาชีพอยู่บ้านเฮาบ่ได้เป็นลูกน้องไผเนาะบ่ได้เป็นบ่ได้มีหนี้มีสินผู้ใด
อืม ครับ ครับ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปตัวใดมันบ่มีเงินใส่ก็ขายไปนั่นตัวขายไป
อืมครับ ครับ เอาเป็นหยังคือเลือกเลี้ยงควายครับ
เพราะว่าเบิ่งแล้วอาชีพมันเคยเฮ็ดมาก่อสร้างเคยได้ไปแล้วเมืองนอกก็ได้ไปทำไร่ทำนาเฮ็ดก็พอได้ได้สำคัญ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็เลยยึดอาชีพเลี้ยงควายนี่แหละคือว่ามันสิพอไปได้
สิพอมี
อืมพอมีเงินเก็บเงินอย่างแน่พอได้ใส่ในครอบครัวเจ้าของบ่ขาดมือเนี่ย
ครับ ครับอืม
ใส่จ่ายน้ำ
ครับ
งวดรถก็อาศัยงัวควายมื้อนี้แหละใส่จ่ายรถก็
อ๋อครับ ครับ ถือว่าบ่เดือดร้อนนะครับ
บ่เดือดร้อนผู้ใดนี่แหละพออยู่ได้บ่ได้ไปเดือดร้อนผู้ใดอยู่แบบสบายสบาย
ครับ สมมุติถ้าเราอั่นบ่ได้ปล่อย มันสิดีบ่ครับ แบบเรามีที่เราล้อมไว้นะครับ
เออก็มีที่ล้อมไว้อยู่อยู่อยู่ประมาณสิบเจ็ดไร่มันก็บ่พอกินแล้วควายมันหลาย
ครับ อ๋อมัน
มันก็ต้องได้ดูแลมัน
หญ้าบ่พอเนาะ
หญ้าบ่พอกินมันต้องได้ปล่อยมันไป
ต้อง อ๋อ ต้องปล่อยนะครับ
ปล่อยไปช่วงนี้ก็ถือว่าเขาเจ้ายังบ่ได้เฮ็ดนามีหม่องเลี้ยงอยู่สินะ
ครับ ครับ
ช่วงฝนเฮาจังเอาขึ้นมาไว้ที่ของเฮาที่ของเฮาก็ล้อมหัวไว้อย่างดีก็เก็บเฟืองล้อมหัวแหละ
ครับ ครับ
มีน้ำมีหยังมีสระให้มันนอน
ครับให้เฟืองให้มันกินคือครับ
สนใจอยากเลี้ยงนะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเนาะกับผมผู้ใหญ่บุญอุ้มหมู่หมู่หามตำบลเตยอำเภอนาทมนั่นแหละครับฝากถ้าผู้ใดสนใจที่อยากเลี้ยงแบบใดก็คิดว่าสนใจที่อยากเลี้ยงนะครับใจมักได้จังเลี้ยงได้เพราะว่ามันได้ไปซุมื้อ
ครับ ครับ
ครับบ่แม่นว่าเฮาสิเลี้ยงมื้อนี่มื้ออื่นนอนเว้นอยู่บ่ได้ต้องได้ไปซุมื้อฝนตกบางมื้อก็ได้ไปนะครับมันก็เฮาก็ต้องดูแลมันมันดูแลเฮาเนาะเฮาก็ต้องดูแลมันมันให้ความสุขเฮาเฮาก็ต้องให้ความสุขมันมันกินยาอิ่มเฮาก็ดีใจจังซี่นะเพราะว่าเฮาก็ได้ดูแลมันตลอดคือเฮาก็ฮักมันพร้อมได้เลี้ยงนะก็ฮักมันนำนะครับขายก็จำเป็นแหละเพราะว่าถึงเวลาก็ต้องได้ขายมัน
ครับ ครับ ครับ
ก็ดูแลมันอย่างดีพู้นแหล้วคือลูกพู้นแหล้วดูแลมันมันได้กินอิ่มบ่มื้อนี้ไปหายาดีๆให้มันกินนะครับอันนี้ก็คือฝากพี่น้องเฮาผู้ใดที่สนใจอยากเลี้ยงก็
ครับ
บ่เป็นหยังครับติดต่อสอบถามได้นะครับในส่วนตัวของผมนะครับ
ครับ เบอร์ยังครับ
ศูนย์แปดครับ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดสามแปดศูนย์ครับ
ครับ ครับ ผู้ใหญ่บ้านบุญอุ้มนะครับ
ครับประจำคุณอุ้ม
อยากได้ควายก็ได้นะครับ
ครับแต่ต้องการซื้อควายขายควายกับ
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหลายนะครับ
ครับครับผมครับผม
ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเลี้ยงควายนะครับ ฝาก
ครับ
ขอบคุณผู้รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับผม
ครับผม สวัสดีครับ